รักลุงตู่ ลุงตู่สู้ต่อ
ลุงตู่สู้ๆทำแล้วทำอยู่ทำต่อค่ะ รักลุงตู่ค่ะ
ข่าวจากหินผาฟ้าน้ำ ชาวชุมชนได้รวมพลังช่วยสนับสนุนลุงตู่ ญาติธรรมช่วยกันเอาแท้งน้ำขึ้นหอสูง และรดน้ำดำหัวอาจารย์เจริญขวัญสำราญ ซึ่งเป็นผู้ที่ชาวชุมชนเคารพนับถือ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ และญาติธรรมชัยภูมิ ได้มารวมกันบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อบันทึกวิดีโอสนับสนุนลุงตู่ โดยมีครุแผนผาคงนาวัง เป็นผู้ประสานงานให้ญาติธรรม
เราก็จะมาใช้สัญลักษณ์ของเจ้าพ่อพญาแลนี่แหละ แล้วก็จะ โฆษณาเชิญชวนให้พี่น้องว่า ไปเลือกลุงตู่นะเบอร์ยี่สิบสองนะวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยไปช่วยกาคะแนนให้ลุงตู่หน่อยเพื่อให้ลุงตู่จะได้เป็นนายกต่อไปอีก
ญาติธรรมชาวชัยภูมิต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และรวมพลังสนับสนุนให้ลุงตู่ได้อยู่ต่อ
ป้าจะมาช่วยลุงตู่ให้ลุงตู่สู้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 
ท่านนี่ทำงานมาแปดปีนี่เห็นผลงานนำพาประเทศไทยนี่เจริญก้าวหน้าหลายด้าน อยากจะให้ทำงานต่อไป
ลุงตู่เป็นคนดี จริงใจไม่จริงโจ้ แล้วก็บ้านเมืองเจริญแบบผิดหูผิดตา มากกว่ารัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมาค่ะ
มื้อนี้สิมาหาเสียงซอยลุงตู่
หลังจากนั้นชาวชุมชนได้พากันมารับประทานอาหาร บริเวณสวนหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งคร้อ ซึ่งเป็นสวนของผู้ใจบุญที่บริจาคให้ชาวอโศก ญาติธรรมชายช่วยกันยกแท้งน้ำขึ้นไปบนหอสูง เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้รดต้นไม้
แปลงนานี้เนี่ยเป็นที่ของ ญาติธรรมเขาถวายให้กับส่วนกลางเราก็จะทำให้มันเป็นทั้งสวนแล้วก็เป็นทั้งนามาเป็นกิจกรรมบวรวันนี้นะครับมาลงแขกทำทำพื้นที่ให้มันพร้อมที่จะทำนา
ก่อนกลับได้พากันไปรดน้ำดำหัว อาจารย์เจริญขวัญสำราญ ซึ่งเป็นผู้ที่ชาวชุมชนเคารพนับถือ ท่านเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะด้านการศึกษา และร่วมกันก่อตั้งโรงเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำ ชาวชุมชนรู้สำนึกในบุญคุณของท่าน จึงถือโอกาสเนื่องวันสงกรานต์มาแสดงมุทิตาจิตขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต
รดน้ำดำหัวเนี่ยมันเป็นมันเป็นภาษาของของทางเหนือไทยเฮาเนี่ยภาษากลางเลยว่าคันดำหัวเนี่ยเรียกว่าจับหัวมุดน้ำมือที่เปียกน้ำที่ลูกหลานให้ให้เนี่ยบ่ให้เอาไปเช็ดเสียเช็ดผ้าให้เอาลูบหัว ดำหัวนี่คือลูบหัว
จบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำเจริญธรรมค่ะ